วันนี้เราอยู่กันที่ อำเภออะไรพี่ครับ
อำเภออะไรไม่รู้อำเภออะไรครับ
หางดงหางดง
อ่างดงเหรอ
จังหวัดเชียงใหม่นะครับสามลูกห้าสิบ
อ่า
เอา
เอาดูตัวอย่างก่อนไหมพี่
ครับผม
ดูตัวอย่างก่อนไหม
เอาดูตัวอย่างก่อนดูตัวอย่างให้น้องโชว์ก่อน
เอาดูนะครับใกล้ๆนะครับใกล้ๆเลยครับผมใกล้ๆเลย ชึบชึบมับนี้รับไปเลยครับหนึ่งตัวครับผม
เส้นตรงไหนก็ได้
ใกล้ๆแล้วพี่ครับผม
ยังยังยัง ยัง
ชึบยาง เอายางแล้วพี่
ให้เรานี่ดู
อีกรอบหนึ่ง
อ่ะดูนะครับดูนะครับ
อีกรอบหนึ่ง
มองนี่แล้วมาดู ได้เลยครับหนึ่งตัว
เนี่ยเห็นไหม
อ่า เอาใหม่เอาใหม่
ที่พี่จินจะโลภาพช้าให้ดูนะครับเมื่อกี้นะครับอ่ะก่อนที่พี่จินจะทำ
ชึบยางครับพี่ยางครับ
ยากเหมือนกันนะ
เออ
ก็ไม่ยางเท่าไหร่ เอาพี่ดูนะครับโยนครับพี่โยนไปเลย ชึบชึบแค่นี้พอครับพี่
มือมันดีเลย ครับบอกว่าให้หงายมือดีกว่านะ
ชึบยางพี่ครับเอาดูพี่
แรงแรงไปแรงไป
ดูก่อนไปพี่ดูก่อนไปนะครับ
แรงไปแรงไป
ชึบชึบมับแค่นี้พอครับ
อ่า โอ้ยเฉียดเฉียด ก็เล่นให้ดูประมาณนี้เดี๋ยวกลับไปซ้อมใหม่ <laughs> อ่ะโอเคไปไปละวันนี้ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมอื่นกัน